สวัสดีครับนะครับสำหรับสวนผักขวัญข้าวนะครับจะพาทุกท่านมาชมนะครับเป็นหอยเชอรี่สีทองนะครับที่เราเลี้ยงนะครับ ตอนนี้เราก็เอามาขุนนะครับเป็นรุ่นเป็นรุ่นไปนะครับ สำหรับสองบ่อตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นพ่อพันธุ์กับแม่พันธุ์นะครับ จะเขาจะยังไม่ขึ้นนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ผม เพิ่งใส่ที่ ขึ้น ฟักไข่ให้เขานะครับ นี่ เขาก็เริ่ม จับคู่นะครับนี่ ส่วนกระมังนี้ผมจะทำการฟักไข่นะครับ ผมจะแยกเอาไข่มาฟักข้างนอกนะครับ พอเขาเริ่มโตนะครับ ผมก็จะเริ่มจับแยกมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็โตอีกหน่อยหนึ่งผมก็จะมาอีกกระมังหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็ ใช้ ขนาดเหรียญบาทนะครับตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็น ไซส์หนุ่มสาวแล้วนะครับ ก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ นี่ สีสันสวยงามครับเลี้ยงก็ง่ายนะครับผมจะใช้เป็นแหนแดงนะครับแล้วก็ต้นผงชูรส นะครับแล้วก็จะเป็นเศษผักต่างๆ นี่นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นหอยปังกับ หอยขมนะครับโอ้ยหอยโขง เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ ตรงนี้บ่อนี้จะเลี้ยงเป็นหอยขมนะครับ หอยขมรัตนะนี่นะครับตัวนี้ก็เป็นหอยขมเหมือนกัน นะครับผมก็จะปลูกแหนแดงแบบนี้นะครับ ใช้เป็นปุ๋ย เอ บี นะครับในการเลี้ยงปุ๋ย A เอ่อ ในการเลี้ยงแหนแดง นี่ก็จะเป็นผักนะครับ ผักที่เราปลูกในกล่องโฟม อันนี้ก็ ใกล้จะได้เก็บแล้วนะครับ เป็น ผักบุ้ง นี่ก็เป็นแหนแดงที่เราไว้สำหรับเลี้ยงหอยนะครับ